เดียวกับมนุษย์โลกเหล่านี้ ผิดกันแต่ว่าสถานที่แต่ละแห่ง ในนิรยภูมินี้ ไม่นิยมเรียกกันว่ารัฐหรือประเทศ แต่นิยมเรียกสถานที่แต่ละแห่ง ในนิรยภูมิว่าขุม มหานรก8ขุม นิรยภูมิหรือโลกนรกประเภทใหญ่ที่สุด เรียกว่ามหานรก มีอยู่ทั้งหมด8ขุมด้วยกัน ตั้งซ้อนเรียงกันอยู่เป็นชั้นๆไป ห่างกันแต่ละชั้น 15,000 โยชน์ แต่ที่นี้จะกล่าวถึงมหานรกทั้ง8ขุม โดยสังเขปดังต่อไปนี้1. สัญชีวมหานรก เหล่าสัตว์นรก เหล่าสัตว์ที่อุบัติเกิดในมหานรกขุมนี้ ถึงแม้จะได้รับความทุกข์โทษ ย่อมก็จะเป็นคล้ายๆกัน เขาก็จะเป็นคล้ายๆกับว่ามีตัวตน เป็นกายสิทธิ์ คือไม่มีวันที่จะต้องตายกันเลย แม้ว่าจะได้รับการลงโทษอย่างแสนสาหัส จนทนไม่ไหว จะขาดใจตายไป ถึงกระนั้นก็ต้องกลับมีชีวิตชีวา กลับเป็นขึ้นมาได้รับทุกโทษต่อไปอีก คือตายตายเป็นเป็นอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา ฉะนั้นนรกขุมนี้จึงชื่อว่าสัญชีวมหานรก แปลว่า นรกที่ไม่มีวันตาย เมื่อกล่าวถึงชีวิตความเป็นอยู่ สัตว์สัญชีวมหานรกนี้ ไม่มีอาชีพการงานสิ่งใด ที่ต้องทำเหมือนอย่างมนุษย์เราเลย ทั่วทุกสัตว์นรก ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น ตลอดเวลามีแต่ก้มหน้าก้มตาเฝ้ารับความทุกข์ เสวยผลกรรมชั่วที่ตัวได้กระทำไว้ฝ่ายเดียว เช่นสัตว์นรกบางจำพวก ถูกนายนิรยบาล คือเจ้าพนักงานเมืองนรก จับมัดให้มั่นแล้ว บังคับให้นอนลงเหนือแผ่นเหล็ก ที่ลุกแดงด้วยไฟนรกให้ได้รับความปวดแสบปวดร้อนเหลือประมาณ แล้วนายนิรยบาล จึงเอาดาบนรกอันคมกล้า ฟาดลงไปบนกายของเขาให้ขาดเป็นท่อนๆ บางทีก็เอาขวานมา ค่อยถากค่อยเฉือน เนื้อตัวร่างกายของสัตว์นรก ซึ่งกำลังนอนดิ้นรนอยู่บนพื้นเหล็กแดง ทีละน้อยละน้อย จนกระทั่งเนื้อหนังมังสาหมดไป เหลือแต่เพียงโครงกระดูกได้รับทุกข์ทรมานอย่างนี้ ก็ส่งเสียงร้องครวญคราง ให้อื้ออึงละงมไปทั่วบริเวณ จนกระทั่งสิ้นใจตายไปในที่สุด แล้วก็มีลมชนิดหนึ่ง ซึ่งเรียกว่าลมกรรม พัดโชยมาถูกต้องกายนรกนั้น ให้กลับฟื้นมีชีวิตชีวา มีร่างกายเหมือนเดิม ให้นายนริยบาลลงโทษต่อไปอีก เมื่อตายไปแล้วก็กลับเป็นขึ้นมาอีก เฝ้าแต่ตายตายเป็นเป็นอยู่อย่างนี้ จนกว่าจะถึงอายุขัยในนรกขุมนี้ ก็เกณฑ์อายุของสัตว์ในสัญชีวมหานรกนี้ มีประมาณ500 ปีนรก ซึ่งเทียบกันกับเวลาของมนุษย์โลกเราดังนี้ คือ 9 ล้านปีของมนุษย์โลก เท่ากับวันหนึ่งและคืนหนึ่งของเขา ทีนี้อายุของเขาได้500 ปี ก็จงพิจารณาดูเถิดว่า เท่ากับเวลาของมนุษย์เรานี่ยาวนานเท่าใด 2. กาลสุตตมหานรก เหล่าสัตว์ที่อุบัติเกิดในมหานรกกลุ่มนี้ ย่อมถูกลงโทษ โดยนายนิริยบาลเอาด้ายดำมาตีเป็นเส้น เข้าตามร่างกาย แล้วก็เอาเลื่อยมาเลื่อย บางทีเอาขวานมาผ่า หรือเอามีดนรกมาเชือนกรีด ตามเส้นด้ายดำที่ตีไว้ ไม่ให้ผิดรอยได้ ฉะนั้นนรกกลุ่มนี้ จึงมีชื่อว่า กาลสุตตมหานรก แปลว่า นรกที่ลงโทษตามเส้นด้ายดำ เมื่อกล่าวถึงชีวิตความเป็นอยู่ ของเหล่าสัตว์ในกาลสุตตมหานรกนี้ ย่อมถูกนายนิริยบาล จับมัดให้นอนเหนือแผ่นเหล็กแดงที่ร้อนแรงด้วยไฟนรก แล้วเอาด้ายดำซึ่งทำด้วยด้ายเหล็กนรกใหญ่โตเท่าลำตาล มาตีบนร่างกาย ซึ่งเป็นร่างกายที่ใหญ่โตมาก จนให้เป็นรอยเส้น แล้วทำการเลื่อยด้วยเลื่อยนรก อันลุกแดงด้วยไฟ ค่อยๆเลื่อยไปจนร่างกายขาดเป็นท่อนๆ สัตว์นรกนั้นทนไม่ได้ก็ดิ้นรนกระวนกระวาย บางทีถึงกับทะลึ่งลุกขึ้นดิ้นรนพรวดพราด แสดงกริยาอึดอัด ถ้าจะสลัดให้หลุดนายนิรยาบาลก็บังคับจับวัดมัดให้แน่นเข้าไปอีก แล้วเลื่อยตัดร่างกายของสัตว์นรกเหล่านั้นต่อไป พวกเขาต้องรับทุกโทษอยู่เช่นนั้น จนกว่าจะถึงอายุขัยตายไปจากนรกขุมนี้ ก็เกณฑ์อายุสัตว์ในการสุตานมหานรกนี้ มีประมาณ 1,000 ปี ซึ่งเทียบกับเวลาของมนุษย์โลกเหล่านี้ คือ 36 ล้านปี จึงเป็นวันหนึ่งกับคืนหนึ่งของเขา ทีนี้อายุของเขาได้ 1,000 ปี ก็จงพิจารณาดูเถิดว่า เท่ากับเวลาของมนุษย์เหล่านี้ ยาวนานเท่าใด